สวัสดีครับบริษัทสหพานิชเชียงใหม่นะครับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถจักรยานยนต์ มือสองนะของ Honda และ Suzuki ทุกรุ่นนะครับวันนี้ผมจะพามาชมรถอีกหนึ่งรุ่นของทาง Honda นะครับที่ได้รับความนิยมนะครับ นั่นก็คือ Honda FORZA 300 นะครับโดยรายละเอียดเบื้องต้นตัวรถเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันทีละจุดเลยนะครับ เริ่มกันที่ด้านหน้าเลยนะครับ ด้านหน้านะครับตัวไฟนะครับจะเป็นแบบไฟ LED นะครับทั้งหน้าและหลังเลยนะครับพร้อมกับมี daytime running light นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ เห็นได้ว่ามีความสวยงามนะครับ ไฟเลี้ยวตัวไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านตรงติดตัวหลังกระจกนี้นะครับซ้ายขวานะครับ ชิวหน้าจะเป็นแบบชิวไฟฟ้านะครับ โดยมี เดี๋ยวมาดูตรงนี้เลยนะครับ ชิวหน้าสามารถปรับระดับได้ตรงนี้เลยนะครับ เลื่อนขึ้นลงได้ตามใจชอบเราเลยนะครับ ต่อไปมาดูที่หน้าปัดเรือนไมล์เลยนะครับ หน้าปัดเรือนไมล์จะมีแบบดิจิตอลผสมแบบกับอนาล็อกนะครับนี้เป็นมาตรวัดความเร็วนะครับมาตรวัดรอบนะครับ แล้วก็บอกเลขไมล์รวมอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับมี ระบบ แสดงแบตเตอรี่นะครับ ครับ ต่อไปมาดูที่เบาะเลยนะครับ นี่นะครับด้านใต้เบาะจะเห็นว่ากว้างนะครับสามารถใส่หมวกกันน็อกแบบเต็มใบได้2ใบเลยนะครับ แล้วก็มาดูกันที่ตัวถังน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับมีสามารถเปิดเติมได้ตรงนี้เลยนะครับ โดยความจุถังที่เขาให้มาเนี่ยจะ 11.5 ลิตรนะครับสำหรับ FORZA 300 นะครับ มาดูกันที่ตัวเครื่องยนต์เลยนะครับ ตัวเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ จะมีขนาดลูกสูบอยู่ที่นะครับ279 ซีซีนะครับ ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 18.5 แรงม้านะครับที่ 7,000 รอบนะครับแรงบิดสูงสุด 27.2 นิวตันเมตรนะครับที่ 5,750 รอบต่อนาทีนะครับระบายความร้อนด้วย หม้อน้ำนะครับ ตรงนี้ครับสังเกตได้ว่าจะมีหม้อน้ำอยู่ด้านทางด้านนี้เลยนะครับ แล้วก็โช้คนะครับโช้คหลังจะเป็นแบบ สปริงคู่นะครับซ้ายขวานะครับ แล้วมาดูกันที่ไฟท้ายเลยนะครับไฟท้ายอย่างที่ผมได้เกริ่นไปนะครับ ไฟท้ายจะเป็นแบบ LED นะครับ ความสูงเบาะของ FORZA 300 นะครับ จะมีความสูงเบาะอยู่ที่ 78 เซนติเมตรนะครับ โดยน้ำหนักตัวรถโดยรวมของเหลวแล้วนะครับ จะมีน้ำหนักอยู่ที่ 182 กิโลกรัมนะครับ นี่ก็เป็นรายละเอียดคร่าวๆของ Honda FORZA 300 นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถเข้ามาดูรถได้ที่บริษัทสหพานิชเชียงใหม่แผนกรถจักรยานยนต์มือ 2 นะครับ หรือติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 053-220-999 นะครับ ต่อ 433 นะครับ หรือสามารถเลือกชมรถรุ่นอื่นๆได้ที่ www.sahapanich.com นะครับ หมวดรถจักรยานยนต์มือ 2 นะครับ สุดท้ายนะครับ ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ ช่อง Channel YouTube ของเรานะครับ บริษัทสหพานิชเชียงใหม่รถจักรยานยนต์มือ 2 นะครับ เพื่อไม่พลาดชมคลิปรีวิวรถรุ่นต่างๆนะครับ โอเค นี่ก็เป็นเรื่องราวโดยประมาณนะครับ ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ